เราให้ดูหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขนะครับ อันนี้หมัดจะมีทั้งอยู่ในสุนัขและแมวนะครับ เราควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวให้หมดกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านด้วย แล้วก็ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดหยดไว้ให้กับสุนัขและแมวและสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็บหมัดกลับมาขึ้นตัวน้องอีกนะครับ ถ้าทำสามอย่างนี้เห็บหมัดมันก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยจากร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ น้องจะมีหมัดนะครับพี่ช่างเลยต้องย้ายที่ทำงาน ย้ายที่โกนขนมาโกนในอ่างเลยนะ เพื่อที่จะเป็นการควบคุมไม่ให้หมัดไม่ให้เห็บมันกระจายไปที่อื่นนะครับ เราก็จะทำอยู่ในอ่างนี้แล้วก็เก็บขนออก จากนั้นก็ค่อยโฟลน้ำออกไปเลยนะ เพราะว่าหมัดมันจะกระโดดได้นะ เราก็จะ ทำในอ่างเลยนะครับ เป็นการควบคุมพื้นที่นะครับ ไม่ให้หมัดไม่ให้เห็บมันกระจายไปที่อื่น อันนี้เป็นการทำงานของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรบางขอนแก่นนะครับ เราอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมว รับกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวสุนัขและแมวด้วยนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วกำจัดเห็บหมัดออกหมดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้มีเห็บหมัดเยอะอยู่บนตัวสุนัขและแมวนะครับ ควรจะมียากำจัดเห็บหมัดติดบ้านไว้นะครับ ผสมน้ำผสมแชมพูอาบน้ำให้กับน้องนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไวขึ้น แล้วก็ควรที่จะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้ครับ ฉีดพ่น แต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับ เอาสุนัขของเราออกก่อน หรือว่าแมวก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ควรจะหยดยาป้องกันเห็บหมัดไว้ด้วย หรือว่าใช้เป็นยากินป้องกันเห็บหมัด ก็ได้นะครับ ตามระยะเวลาที่ยายานั้น ควบคุมนะครับ อันนี้เห็นไหม นี่นะ เดี๋ยวโดนน้ำแล้วจะเห็นตัวหมัดชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวยาวๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เราจะให้ดูเห็บหมัดนะครับ ที่อยู่บนตัวของสุนัข น้องปอมทั้งคู่เลยนะครับ น้องจะมีเห็บหมัดเต็มตัวเลย โดยเฉพาะตัวเล็กนี่เยอะมากเลยนะ เห็นไหมครับนี่ เป็นตัวหมัดนะ อันนี้เราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ที่ช่วยในการ กำจัดเห็บหมัด แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนด้วย ตอนนี้แต่ว่าน้องมีเห็บหมัดเยอะเราต้องช่วยใช้เป็นแชมแชมพูสูตรสมุนไพรผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ จะได้กำจัดเห็บหมัดได้รวดเร็วขึ้น อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวออก แล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านที่สุนัขอาศัยอยู่นะครับ ออกด้วย โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับ แต่ต้องเอาสุนัขและสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ควรจะใช้เป็น ยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสุนัขและแมวของเราด้วยนะครับ จะได้เวลาที่มีเห็บหมัดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะได้โดนยาแล้วมันก็จะได้ร่วงตายนะครับ อันนี้เราตัดขนแล้วก็ เราย้ายมาตัดขนที่อ่างเลยนะครับ เพื่อควบคุม ขอบเขตของการ มีเห็บหมัดนะครับ เห็บหมัดจะได้ไม่ไปติดลูกค้าท่านอื่นนะ แล้วเราจะได้โฟน้ำปล่อยออกไปเลยนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเราได้ครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ มีบริการรับส่งด้วยนะครับ ตามระยะทางที่ ขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ ถ้าเรารับส่งได้เขตไหนถึงไหนบ้าง ติดต่อสอบถามได้ครับ เราจะใช้เป็นแชมพูผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัด แล้วก็หมักไว้บนตัวของสุนัขนะครับ เพื่อให้เห็บหมัดนั้นหลุดร่วงออกไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเห็บหมัดจะไปติดลูกค้าท่านอื่นนะครับ เวลาที่เห็บหมัดมันโดนน้ำยากำจัดเห็บหมัดแล้วก็แชมพูสูตรสมุนไพรแล้วเนี่ยมันก็จะนิ่งแล้วก็ร่วงออกไปจากตัวของสุนัขนะครับ แต่อย่าลืมว่าอย่าลืมกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย แล้วก็ให้ยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสุนัขด้วยนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไวขึ้นนะครับ ด้วยความหวังดีของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เราให้ดูหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขนะครับ อันนี้หมัดจะมีทั้งอยู่ในสุนัขและแมวนะครับ เราควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวให้หมด กำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านด้วย แล้วก็ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดหยดไว้ให้กับสุนัขและแมวและสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็บหมัดกลับมาขึ้นตัวน้องอีกนะครับ ถ้าทำสามอย่างนี้เห็บหมัดมันก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไปด้วยจากร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะ ตัวนี้น้องให้นมลูกอยู่นะคะ น้องมีลูกนะคะ แล้วขนน้องจะร่วงนะคะ ตัวนี้น้องมีเห็บหมัดด้วยนะคะ เราก็กำจัดเห็บหมัดให้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปติดลูกๆนะ เสร็จแล้ว ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ จะหลับแล้ว กลับบ้านได้